สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราห้องงานหา
โฮ งานฮาก่อน
กับช่วง Regency
รีเจนซี่
ก็เป็นเอฟเฟกต์ไงเป็นเอฟเฟกต์
จ้าจ้า
จริงจัง
เป็นเอฟเฟกต์เออก็วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ
โอเค
React Raw of
Of attraction
อ่าเป็น อี พี เท่าไหร่คะพี่สาว
อี พี ที่สามจ้า เป็น อี พี ที่สามแล้ว แต่ว่าเราก็อาจจะเหมือนเดิมเนาะ เราอาจจะไม่ได้ให้แบบเอามาให้ทุกคนดูแบบเต็ม
อีกี้เหรอ
อ่
เรื่อง เราอาจจะเป็นแบบ
ใช
า
ไฮ่ไลท์มาให้ดูแบบกรุบกริบกรุบกริบแล้วก็เมาส์มอยกันนิดๆ
เอ่ อ
ใช
หน่อยๆเรื่องเรื่อง
อ่า
่
ลิขสิทธิ์เอ่ยได้อะไรอย่างนี้
เราไม่ได้ขี้เกียจนะแต่เขาไม่ให้
ใช่ <laughs> เราเราอยาก react เต็มเรื่องพูดเลยจริงๆ
เออ
แต่ทุกคนไม่ต้องห่วงเพราะว่าสิ่งที่จะเมาต่อจากเนี้ยมันก็คืออัดแน่นในเนื้อหาเพราะว่าเราทำการบ้านมา
อ่
ไปดูไปดู
แล้ว
า
ตัวเต็มมาแล
ไปดูตัว
อ่
้วแต่
เต็มมาแล
า
้ว
เอาแบบว่าเออช็อตช็อตไฮไลท์ที่แบบว่าจึ้งใจที่สุดอะ
จึงใจเหรอ
มาใส่ไว้ในคลิป
ใช่ เดี๋ยวเอาไปเลยไหมไปเลยไหม
ไปเลยจ้าไป
ไปเลยไปเลย
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
เลยจ้า
คืนที่ไฟไหม้คุณอยู่ที่หน้าบ้านผมพร้อมถังดับเพลิง คนบ้าอะไรจะพกถังดับเพลิงไว้ในรถตัวเองอ่ะ
เป็นไง
เออ
อืม
เป็นไง
แต่พ่อกูยิ้มยิ้มใส่
ไม่เคยสลดอยู่แล้วคนเนี้ย
มันเป็นฝีมือคุณ
ไม่สนใจ
คุณใส่ร้ายแทนไทย ที่คุณไม่ยอมแจ้งความปิดข่าว ก็เพราะว่ากลัวว่าเรื่องนี้มันจะดังขึ้น
เออ
อืม
กลัวว่าคนจะขุดคุยจนเจอความจริงเลย
อืม
อื มทำไมคนเราถึงมีความสุขได้ขนาดนี้
นั่นน่ะสิ
ผมมีเรื่องอยากให้ช่วย
ยินดีรับใช้
โอ้ยซีวี
หมดแก้วเลยค่ะ
หมอแน่นอนหมอแน่นอนจอยเลย
เพิ่มให้นะคะ
อืม
โอ้โห
เป็นนักรูด
นักรูด
เอาเลยครับ
ปังมากพี่สาว
ได้แล้วรับรองว่าไม่มีใครเห็นแน่นอนไอเด็กคอนนั่นสองแก้วก็เมาแอ
เอ้ยเขาพูดถึง
นะ
ร้านนี้เขามี
มึง
อ๋อ ใช่
serial number ด้วยนะ
ตามเช็คได้ว่าใครซื้อไป แทนไทยคงปฏิเสธได้ยากว่าไม่ใช่ของตัวเอง
เลิศมาทุสอนเลิศ
เป็นเซนเซปะ
เป็นเจนเจเลิศอืมมี
เออ
serial number ใช่ไหม
อืม
อ๋อเป็นฝา
เนี่ยฝาน้ำมัน
ตอนแรกเราก็ว่าเอ๊ะทำไมทิ้งแหวนสองรอบพ่อหนุ่ม
หลายกาจมากเป็นคนที่สร้างเรื่องได้เก่งมาก
จริงปั่นฝั่งนี้ทีปั่นฝั่งนู้นที
จริง
ว้าว
โอ้ย
คุณนี่ทำผมแปลกใจตลอดเลยนะติน ผมไม่คิดว่าคุณจะรู้ทันผมด้วย ทำแบบนี้ไปทำไมวะ ผมทำไปเพื่อปกป้องคุณกับย่าไง เลิกอ้างผมกับย่าได้แล้วคุณ ที่คุณทำไปมันเพื่อตัวเอง
อืมพอกลัวลมมาเต็ม
อืม
คุณแค่อยากจะแก้แค้นพวกมันที่พวกมันกดคุณ คุณเห็นผมกับย่าเป็นแค่เครื่องมือ
อุ้ย
คุณไม่เห็นความหวังดีในตัวผมเลยเหรอ
อื
ผมไม่เคยเห็นเพราะมันไม่เคยมีตั้งแต่แรก
ม
ตาแบบเป็นหมาหงอยแล้วตอนเนี้
ไงคุณ
ใช
ย่
คุณเคยคิดบ้างไหม ว่าถ้าเกิดว่าคืนนั้นคุณดับไฟไม่ทันมันจะเป็นยังไงย่าผมจะเป็นยังไง
เขาคิดมาแล้วจ้า
เคยคิดไหม ว่าถ้าเกิดว่าสสทัศเทพรู้เรื่องเข้ามันอาจจะตลบหลังเราก็ได้ เรื่องมันจะยิ่งแย่ไปกว่านี้อีกอะ แล้วคุณจะให้ผมทำยังไง
เขาแค่เผาเอาเกรียมๆป่ะ
ทำยังไงก็ได้ที่มันไม่ใช้เล่ห์เหลี่ยมอะไรแบบนี้
อืม
อืม
ถ้าเขาไม่
คุณคิดว่าไอ้การยึดมั่นความถูกต้องความดีงามของคุณเนี่ย
สร้างเรื่องมาเขาไม่เอาไอ้ถังดับเพลิงมาด้วยหรอก
มันจะทำให้คุณชนะเหรอ มันจะแก้ปัญหาทุกอย่างได้เหรอ
อืม
ผมจะบอกอะไรให้นะ ปัญหาทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ มันเกิดจากโครงสร้างทางสังคมที่มันไม่เป็นธรรม
อุ้ย
มันกดทับมนุษย์
จริงมาก
เอาเรื่องจริงมาพูด
เป็นไปตามกลไกความเห็นแก่ตัวของมนุษย์
เชี่ยจริง
แล้วคุณคิดว่าคุณเป็นใครที่จะแก้ปัญหานี้ได้ฮะ
ก็จริงอีก
โอ้
ก็ในเมื่อมันเป็นธรรมชาติของโลกใบนี้
อืม
เราก็แค่ต้องยอมรับและรู้จักแสวงหาผลประโยชน์จากมัน
อืม
มันแก้ที่หนึ่งคนไม่ได้หรอกนะติน
มันเป็นระบบอะเนาะ
โอ้
ถ้าทุกคนคิดแบบคุณ
อ่ะ
โลกนี้แม่งจะเป็นยังไงวะ
เออ
มันก็เป็นอย่างนี้ไง
เป็นอย่างนี้เป็นเหมือนตอนนี้
แต่คุณคนเดียวโลกใบนี้
น้ำมันก็แพง ข้าวก็แพง
คุณปกตัวเองก่อนไหมว่าจะเอาปัญญาที่ไหนไปปกป้องย่าคุณ
โอ้โห
อุ้ย
เอา พ่อคุณน้ำตาลื้นแล้ว
แล้วถ้าคุณไม่ชอบสิ่งที่ผมทำ คุณทำอะไรได้บ้าง
ก็จริง
โอ้ จริง
คุณตอบผมไม่ได้
ไปตามไปตามกับตำรวจตำรวจก็ไล่กลับเห็นปะ
เพราะคุณทำอะไรไม่ได้เลย
อืม
แล้วถ้าคุณยังเป็นแบบนี้คุณเลิกฝันได้เลยว่าคุณจะปกป้องคนอื่นหรือเรียกร้องความยุติธรรมให้กับหลานตัวเองไง
ที่ร้องไห้ไม่ใช่
แรงมาก
มันจี๊ด
เลยนะ ฉันคิดว่าเขาคิด
เออ
แออะไรอีกอะ
ในใจว่ามันก็จริงเหมือน
เป็นแต่เพ้อฝันความดี
อืม
ที่ชาญ
ที่ไม่มี
มันมันเถียงไม่ออกอ่ะ
พูดอ่ะ อืม
เนี่ยอย่าเพ้อฝันถึงความดีที่ไม่มีอยู่จริง
อืม
ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับผลประโยชน์เท่านั้นละค่ะ
เจ็บใจเจ็บใจ
โอ้ย
ความจริงที่เจ็บปวด
ใช่แล้วเถียงไม่ออกเพราะว่าเรื่องจริงทั้งหมด
อืม ใช่
อุ้ย
จบแล้วแม่
อันนี้เป็นไฮไลท์ที่เราชอบที่สุด
ใช่ที่
ใน
ใช่
เรา
ตอนนี้เลย
ใช่
อืมเรา
อืม
เพราะว่าฉันมีความรู้สึกว่าชาญน่ะเขาแบบ
ก็เลยเลือกมา react
รู้จริงรู้ลึก
เป็นทนายการโลก
ใช่
เออ
แล้วทุกอย่างว้ายแล้วทุกอย่างที่เขาพูดอะเป็นความจริงทั้งนั้น
ใช
คือตินอะเถียงไม่ได้ไง
่ อืม
ถูกไหมอ่ะเห็นไหมกูพูดฉันถูกแล้วสบายใจแล้ว
ถูก
อ๋อนี่ถามว่าถูกไหมคือชื่อถูกไหม
ชื่อชื่อ
ถูกไหม
อ๋อโอเค
ตินก็คือเถียงไม่ได้เลยคือ
อืม
ไม่ได้
เจ็บใจ
มันมันแบบมันรู้แหละว่าแบบว่าที่เขาพูดมันก็ถูกทุกอย่างแต่แบบ
ใช่ อืม
เออ
แต่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องไหมวะแต่กูก็เถียงไม่ได้เพราะกูก็ไม่มีอำนาจอะไรไปสู้กับคนไม่ดีอย่างเงี้
ก็จริง
ก็ขนาดอย่างที่เธอบอกค่ะว่าแบบว่าจะสู้แบบตรงไปตรงมาแ
ย
อืม
อืม
ค่เดินเข้าสถานีตำรวจอ่ะคุณ
ตำรวจยังไล่กลับเลย
อืม
คุณไม่มีเงิน
อืม
สู้ฝั่งโน้นอ่ะ
อืม
ก็ทำอะไรไม่ได้เออ
ใช่
อืม
อันนี้แบบ ชีวิตจริงฉันเลยนะขนาดว่า
อืม
เออ
ฉันมีเรื่องนะ
เออ
ฉันไปแจ้งความที่สอนออย่างเงี้ยเขายังแบบว่าเอ้ยข้ามสอนอ
อืม ไม่ได
พื้นที่ไม่ได้เขตเกิดที่ไหนไปแจ้งตรงนั้นพอไปแจ้งตรงนั้นไม่ได้คุณอยู่ตรงไหนบ้านคุณอยู่ต้องไปอย่าง
้ อ่า อ่
โยนไปโยนมา
เงี้ย เออโยนไป
า
เนาะอืม
โยนมา
อืมจริง
ระบบบิดเบี้ยว
จริงๆมันในในระบบอะมันอาจจะต้องแบบต้องไปทำในเขตจริงๆแหละแต่แบบด้วยความแบบยังไงอะมันเหมือนให้ข้อมูลไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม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  อืมอืมอืม
อืม
เหมือนให้ข้อมูลประชาชนไม่ตรงกันอะมันก็เลยลำบากไงในชีวิตจริงตอนเนี้ย
อ่าใช่
มันต้อง educate ประชาชนด้วยเว้ยว่าแบบว่าถ้า
อืม
อืม
สมมติเกิดเหตุขึ้นอะเราต้องไปที่ไหนไปตรงไหน
เออ ใช
อ่า
อ่ะถ้าไป่ที่เขตเราก็จะได้มุ่งไปที่เขตเราเลยแต่
เออ
อืม
คือถ้าโดยแบบว่าความรู้พื้นฐานไม่มีใครรู้หรอก
อืม
ใช่
ใช่
เราเรื่องไอ้นี่เหมือนกันคือตอนคือเขาว่าปลูกฝังเรามาตั้งแต่เด็กว่าไม่ว่าจะเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายให้โทรหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้า
หนึ่งหก
หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่งเออหนึ่งเก้า
อืม
ใช่ไหม
หนึ่ง
ฉันน่ะก็เคยโทรด้วยนะหนึ่งเก้าหนึ่งอ่ะ
อืม
ฉันก็เคยโทร
ฉันก็เคยโทร
ใช่ไหมแต่แต่สรุปก็คือเขาก็บอกว่าไม่เกี่ยวแบบหมายถึงว่าเรื่องที่โทรไปอ่ะมันมันไม่ได้
ฉันก็เคยโทร
อืมอืมอืม
เกี่ยวกับแบบตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องแบบไปที่หน้าเอ่อสถานีตำรวจเลยนะโดยตรงหรือต้องโทรหาอีกหน่วยนึงหรือต้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือมันเป็นเหมือนเบอร์กลางที่แบบว่า
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ให้ความรู้คนโทรเข้าไปอ่ะ
อ๋อ แต่แต่ของฉันน่ะฉันน่ะเคยโทรไปเหตุแบบเหตุด่วนเหมือนกับแบบว่า
อืม
อืม
เอ่อรถล้มหรืออะไรแบบประมาณเนี้ยเออแต่ก็เหมือนกับเบอร์กลางอ่ะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวโอนสายไปให้กับสอนอที่เป็น
อ่าอ่า เออ ตรงนู้นตรงนี้อ่
อย่างเงี้ยก็ยังโอเค
เขตเอออย่างงี้
า
ไงเออ
มันมันนานาจิตตังอ่ะมึงแล้วแต่
เออ
เอออ่
จังหวะฉันว่า
แล้วแต่จังหวะแล้วแต่เออผู้ให้
า
ใช
บริการด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ละคนมันก็แบบมีเขาเรียกอะไร
่อืม
อืม
ใจบริการไม่เหมือนกันถูก
ก็
ใช่ใช่
ปะ
ใช่
ใช่
อืมก็ว่าไม่ได้หรอก
อืม
แล้วก็ อี พี นี้ อี พี สามนี้ก็คือที่เราดูกันมาคือมันเริ่มจะเผยปมของทนาย
อืม ใช่ของทนายชาญ
ละ ของทนายชาญแล้ว
อืม
เออ
เปิดมาปุ๊บก็บอกว่าเออทนายทนายชาญเนี่ยเคยสู้กับ กับแม่
อืม
อ่า
แล้วก็แบบที่ดินที่ดินน่าจะเป็นที่บ้านตัวเอง
คือไม่คือไม่ได้เป็นการสู้กับแม่แบบว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ต่อยแม่เลย
ไม่ใช่
ทนายชาญกับแม่สู้กับผู้มี
อ่
อ่า
อิทธิพล
า
ถ้ามึงบอกว่าทนายชาญกับแม่สู้กันเนี่ยอันเนี้ยความหมายเปลี่ยนละ
ใช่
เป็น feel ใส่นวมคนละสี
เอ
ใช
ละเอ่อ
อ
เออเพราะว่าตอนมึงพูดก็เอ๊ะเขาสู้กันเหรอแล้วต่อย
อ่า
อืม
อ่าเออประมาณนั้น
โอเค แล้วก็น่าจะแม่น่าจะโดนฆ่าป้าที่นางโดน่ปิดตาใด
ใช เพราะว่าแบบมันมีจังหวะที่แบบนางแบบโดนมือโดนมัดใช่ป่ะแล้วโดนแบบว่าให้นั่งลงอ่ะเหมือนกำลัง
ๆเออ
อืม
จะโดนยิงหัวแล้วแบบมันมีมือของคนที่แบบเหมือนนอนนอนอยู่อ่ะ
อ่าอ่า นอนอยู่แล้วแสดงว่าน่าจะตายแล้ว
ฉันนะคิดว่าเป็นแม่นางที่โดนยิงไปก่อนหน้านั้น
อื
อ่
แล้วแล้วนางกำลังจะโดน
ม
า
ยิงแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงรอดมาได้
ใช
เออใช่
่
เพราะคิดว่าน่าจะโดนยิงหัวนะถ้าปิดตาอย่างนั้นอ่ะ
อืม
ฉันว่าเกี่ยวกับเซนเซ
อ่าแบบไปช่วยชีวิตอะไรอย่างงี้
อื
ใช่เพราะว่า
ป่ะ
ม
เพราะว่าเขาก็ตอนที่เขา flashback ย้อนไปอ่ะเขาก็ไม่ได้เล่าว่ามีเซนเซอยู่ในหมู่บ้านนั้นหรือว่าแบบเป็นแต่ว่าพอมาปัจจุบันอ่ะเขาก็เรียกเซนเซว่าแบบเป็นพี่
อื ม
อื
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืมก็
ม
แล้วก็ดูรู้เรื่องของชาญเออ
อาจจะเป็นคนคนที่คอยช่วยเหลือ หลังจากที่แบบว่าเกิดเรื่องนั้นขึ้น
ใช่ อยากรู้เหมือนกันว่าแบบว่ามันอะไรทำให้แบบจิตใจมันพลิกโผได้ขนาดนี้
ก็จริง
อืม
เออกูว่าคงเป็น feel ไอเนี่ยหมดศรัทธา
เหมือนแบบ
อืม
พยายามต่อสู้อย่างยุติธรรมแล
เอ้อ
วเข้ากระบวนการอะไรทุกอย่างแล้วสุดท้ายคือกูโดนอุ้ม
อ่ะก็จริง
อืม
ยัง
สุดท้ายก็แพ้อำนาจมืด
แพ้อำนาจแพ้เงินอยู่ดี
อุ๊ย
อืม
แล้วนอกจากเผยอดีตของทนายชาญแล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องราวของยายพ่อลูกคู่นั้นอีก
อืม
อืม
ใช
พ่อลูก
แต่พ่อ่โหดร้ายมาก
จริงพ่อบีบเออบีบคอลูกกดน้ำมึงเขาเป็นพ่อลูกกันจริงปะวะ
โอ้จับกดน้ำอ่ะ
นั่นน่ะสิ แต่แต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดว่าฉันเป็นลูกเขานะในในหัวฉันฉันคิดเลยว่ากูทำไมไม่ตายตายตามแม่กูไปวะ
จะโกรธจะเกลียดอะไรขนาดนั้นเอ่ย
ใช่
สาธุสาธุบุญ
สาธุบุญ
สาธุบุญ
สาธุ
เอาไว้
ทำไมสาธุบุญ
บุญ
เออ
ทำไม
ที่แม่ตายไปก่อน
ที่แม่ตายไปก่อนเพราะว่ากูจะ
เออ
เออ
งงมากว่าผัวอย่างนี้จะมีเมียได้ยังไงเอ่ย
อื
ใช่
อารมณ์ร้อนชิบหาย
ม
ต้องเป็นเมียยังไงต้องเป็นคนที่โอบอ้อมอารียังไงถึงจะอยู่กับคนคนนี้ได้
ใช
แต่ฉันว่าลูกเขานะเดี๋ยวตอนจบอะลูกก็จะต้องคิดได้
่ ต้องมาฟังเออแล้วก็แบบว่าบอกทุกอย่างอะว่าแบบว่าพ่ออะนู่นนี่นั่นทำอะไรมาบ้างอะไรไม่
เออ
อืม
ดีอย่างเงี้ยเอาพ่อลง
เออ ฉันว่าลูกเขานั่นแหละเป็นตัวแบบชนวนสำคัญ
เผลอๆก็คือยายยายบริการดที่คอยคุม
อืม
อ่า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 
อะก็อาจจะเหมือนแบบว่าเฮ้ยแบบว่าเหมือนไปไปเออแบบว่าเราไปทำอย่างนั้นอย่างนี้ดีกว่าไหม
คุณหนูครับ อ่าจูงใจ
ในเมื่อเออในเมื่อเราอยู่ตรงนี้แล้วมันแบบมันทุกข์เหลือเกิน
ใช
อืมอืม่อืม
เราก็ไปแบบไปทำอะไรที่มันถูกต้องดีกว่าอย่างเงี้ย
อืมแบบคุณหนูก็จะได้หลุด
อืม
เออประมาณนั้น
พ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่ใช่อะไรนะพอดูแล้วอะลูกอะน่าจะไม่ได้เป็นคนชน
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
ฉันคิดเหมือนกัน
แล้ว แล้วฉันเห็นนะคอมเมนต์นะบอกว่าพวกพี่เก่งมาก
เดาถูกเหรอ
เดาถูกเดาถูกเยอะมาก
แล้วพวกเธอรู้ได้ยังไง <laughs> ทำไมพวกเธอถึงรู้
ใช่ นั่นน่ะสิ
ทำไมฉันไม่รู้
แล้วบอกแล้วบอกว่าพวกเราเก่งมากที่เดาถูกได้แบบหลายเรื่อง
อ่
ไม่
มาก
า
เรื่องไหนถูกเอางี้ดีกว่า
เออ
เออ
เรื่องไหน
เรื่องไหน
จริง
ถูก
ถูกเพราะว่าไม่ใช่อะไรนะ
เรื่องไหนถูก
อี พี แรกอะเราเดากันเยอะมาก
ใช่
อืมหลายเส้นเรื่องมาก
เออหลายเส้นเรื่องสุด
ใช่ อุ้ยแล้วแล้วตอนนี้ก็คือเป็นปมตรงที่แบบว่ายังหาตุ๊กตาไม่เจอ
ๆเอออีตุ๊กตานั่นก็สำคัญนะ
อืม ใช่
แล้วก็ เอาไปเด็กนะเอาไปกรุงเทพแล้วอะ
เออตุ๊กตาอัดเสียงใช่ไหม
อืมเพื่อนเขาใช่ไหมตุ๊กตาอัดเสียงได้แล้วเด็กไปเจออะไรมาทำไมถึงอัดเสียงไว้
เออตุ๊กตาเสีย
ใช
อะ
นั่นน่ะสิ
่
แต่ว่าตุ๊กตาเนี่ยมันไม่ได้มีตอนที่รถชนนะมึงเข้าใจปะ
มีมีห้อยอยู่ที่กระเป๋า
มีเหรอ อ๋
อื
ตอนวิ่งอ่ะฉัน
อ
ม
เห็นอยู่แบบเป็นตัววิ
อ๋
อ่
อืม
อโอเค
ห้
า
โอเค
อยอยู่ที่กระเป๋า
ตอนนั้นไม่ได้สังเกตเลยตกใจอยู่ไงอยู่ดีรถมาปั้ง
โอ้ พอรถปึ้งอย่างนี้เลย
จบสติกูหลุดเลย
อืมอุ้ยแต่ตอนนั้นสติกูก็หลุดกูแบบใจเต้นเต้นตุกตุกตุกมันน่า
โอ้ โอ้
ตกใจจริง
กลัวนะมึง
ใช่ใช
อืมตกใจจ่ริงแล้วก็แบบว่ามึงแต่กูว่าเด็กคนนั้นนะมีสิทธิ์ตายนะ
อ๋อที่
อ๋อ
เด็กที่เอาตุ๊กตาไปอ่ะกูว่าแบบว่าสุดท้ายมาเดี๋ยวอีฝั่งชั่วร้ายนั่นน่ะเขาก็
แบบว่าเก็บตุ๊กตาไว้ใช่ไหม พยายามเก็บ
เออเขาก็รู้ว่าเฮ้ยอยู่ที่นี่
ไม่รู้ไงว่ามึง ฟังเสียงหรือยังใครจะไปทราบ
ใช่เขาก็เก็บเด็กเลยกลายเป็นว่าเด็กคนนั้นตายอีก
เออ พอ พอพอยายน็อตอะก็คือไม่ไม่ได้จะว่ามีแบบว่ามีแต่จิตมีแต่ใจอะไรอยู่
มึง
อืม
แล้วไง
ถ้าบีบคอลูกกดหัวลูกได้อ่ะเขาไม่กลัวเขาไม่กลัวใครอยู่แล้วค่ะ
อืม ฆ่าเด็กได้สบายสบาย จริง
แต่ก็คือ อี พี นี้ก็คือเริ่มจะมีอะไรละ
เริ่มละ
เริ่มมีอะไรให้สงสัยมีตุ๊กตาให้ตามสืบ
อืม อืม
ภูมิหลังของฟิล์มเองก็เริ่มรู้แล้ว
อืม
อืม
และฉันชอบความปั่นของยายฟิล์มมาก
ใช
อืม
่
ปั่นแบบให้มันแบบอุ้ยนี่ไงมีหลักฐานไปลูดแห้วนมานะสร้างสถานการณ์ว่าโดนรังแกอย่างนี้ไงจะได้ช่วยแบบว่า
โอ เออเออ เออ
คุณแจม
อืมแล้วแล้วฉันชอบบ้างนะกับการที่แบบว่าวันนี้จะไปเจอนักข่าวแต่แต่งตัว
เออ
เออ
เซ็ตผมมาซะ
คุณ
เออ
หล่อเชีย
คุณจะต้องหยุ่มตัวเองให้มันดูแบบว่าเอยแบบดูแบบเศร้าๆดูเหนื่อย
เอ อ แล้ว แล้วแจมว่าไงนะผมมาแสดงละครไม่เก่ง
ผมไม่ใช่นักแสดงนะ
อ่ะผม
ๆไม่ใช
ครับ
เออ่
แล้วมึงเห็นตอนออกกล้องไหม
โอ้โหตานี่แดงจมูกแดงโอ้โหพ่อกู
ตาแดง
แบบสะอึกสะอื้นอยู่ในใจ
แสดงละครไม่เป็น
โอ้
อืม
แล้วน่าเศร้ามากแจ
เซ
เออ
มอะตอนที่ฟิล์มให้สัมภาษณ์อะกูแบบเออ
ง เซงจ้า
โอ้โหนี่เหรอเล่นละครไม่เป็น
ไม่จริงค่ะฉันไม่เชื่อมีซีนไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจจังเลยใน อี พี สามป่ะที่เราดูกันอะ
ฉันฉันประทับใจ ที่เอ่อ ตอนที่ฟิล์มตอนที่เรามาทำไฮไลท์เลย
อืม
อื
อื
อ่า
ม
ม
เพราะว่าฉันมีความรู้สึกว่าเขาพูดความจริงแล้วเราพอ
อืม
อืม
เขาพูดอ่ะเราเห็นภาพเลยเว้ย
โอ้
เอ
โอ
เราเห็นภาพ้เลยว่าวัฏจักรของผู้มีอิทธิพลอ่ะมันแบบ
อ ใช่
ทำทำได้ทุกอย่างจริงๆอ่ะ
จริง
ใช่ใช่ใช่
เออ
แล้วแล้วสิ่งที่เขาพูดอะฉันทับใจอย่างหนึ่งนะที่เขาบอกว่าก็ในเมื่อโลกมันบิดเบี้ยวขนาดเนี้ยเรา
ใช่
อ่า
อืม
ก็แค่ จะต้องอยู่บนโลกนี้ให้ได้แบบหาผล
อืม
อืม
ประโยชน์อ่ะกูก็รู้สึก
อืม
อืม
ว่าตอนนี้มนุษย์ทุกคนอ่ะก็คิดอย่างนี้กันหมด
ก็จริง
มันก็เลยมีสังคมอย่างนี้ไง
ใช่ คือมันต้องเอาตัวรอดไง
อืมอืม
ใช
ในเมื่อคนอื่
ใช่
่
นช่วยกูไม่ได้กูก็ต้องเอาตัวเองให้รอด
ก็จริง
อันเนี้ยกูก็ไม่รู้สึกว่าแจมแบบเอ้ยไม่ใช่ไม่รู้สึกว่าฟิล์มพูดผิดนะเพราะว่า
ฟิล์ม อืม
อืม
มันก็แบบเป็นอย่างนี้จริงๆอ่ะ
ก็จริง
อืมใช่
คนคนเดียวมันเปลี่ยนโลกไม่ได้อ่ะ
ใช่
ก็จริงคือเอาตัวเองให้รอดก่อนก่อนที่จะไปช่วยคนอื่น
ถูก
เออใช่
ถูก
อืม
เพราะว่าฟิล์มพูดประโยคนี้อยู่แล้วอืม
อืมใช่ใช่
อ่ะแม่ล่ะแม่มีซีนไหนประทับใจไหม
ฉันน่ะชอบความปั่นของชีตอนที่
อื
อ่า
แบบว่าเหมือนเราไปหาตอนที่ไปหายายนักการเมืองอะ
ม
อ่า
ยายน็อตอะแล้วก็แบบว่าเหมือนพยายามไปแบบว่าไหนมึงลองหลุดอะไรออกมาสิกูรอฟังอยู่นะอะไรอย่าง
อ่า อ่า อ่
อืม
เงี้ยแล้วก็แบบไปสร้างสถานการณ์เอ่ยใด
า
อ่า
อย่างเงี้ยไปทำให้แจมดูแบบว่า
เป็นน่าสงส
อุ๊ยดูแบบดูเป็นคนเศ
อื
า
ร้า
ม
ร
น่าสงสารคือแบบเป็นคนที่รู้ว่าจะต้องแบบเหมือนขอขอความเห็นใจจากสังคมยัง
อื
อ่า
ไงอะ
ม
เออแบบเล่นเกมยังไง
ไม่ก็ด้วย ด้วยความเขาเป็นทนายไงเขา
ใช
อืม
ผ่าน่มาเยอะประสบการณ์มันมีมาเยอะต้องทำยังไง
ใช่แล้วและอย่างไอ้เรื่องไฟไหม้เนี้ยก็ไม่ได้ออกสื่อเพราะ
อืม
อืมอืม
ว่าเอาไว้ปั่นยายน็อตข้างหลัง
อ่
อื
เฉยๆไง
าใช
แบบเพ่ราะว่าเดี๋ยวออกไปแล้วเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวถ้ามาสืบอะไรเงี้ยมัน
ม
เรื่องใหญ่
ก็จะมันเดี๋ยวมันจะรู้เรื่องไงก็เอาไปว่าเป็นไปปั่นยายน็อตว่าเนี่ยลูกชายมึงมาก่อเรื่องอีกแล้ว
อืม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  อืม
อ่าใช่เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปถ้าเกิดไปแจ้งความใดๆมันจะโดนเอาเข้าศาลไง
อย่างงี้ มันจะเกิดการอ่าแล้วมันจะ
มัน
อืม
สืบ
จะเป็นหลักฐานใดๆไงเออ
อ่ามันจะเริ่มสืบแล้วว่าเอ้ยไปอยู่ที่นั่นที่นี่ได้ยังไง
ก็เขาเป็นทนายอะเขารู้ว่าเขาต้องเล่นยัง
ใช
ใช่
ไง
่
เก่งมากเลยนะฟิล์ม
ชอบมาก
อืมใช่
แล้วกูว่าทนายในชีวิตจริงแบบนี้มี
จริงมี
มี
กูว่ามี
มี
มี
แน่นอน
ฉันว่าทนายฉันพูดเลยว่าทนายทุกคนต้องเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
อืม จริง
เขาจะต้องมีเหลี่ยมในความเป็นทนายเขาอะ
ใช
อืม
่
ไม่งั้นลูกความก็เสียประโยชน์
แล้วก็ แล้วก็เหมือนแบบว่าหาหาประโยชน์จากแบบช่องว่างทางกฎหมายอ่ะ
ใช่
อ่า
อืม
เออ
ก็จริงก็จริง
แต่แต่ไม่ใช่ทนายไม่ดีนะดี
เออ ไม่ใช่เออี
ด
เขาก็พยายามสู้แบบด้วยทุกวิถีทางอะ
เออ
ใช่ใช่ใช
เออเพ่ราะสิ่งสิ่งนี้ที่ฟิล์มทำอะมันก็ถือว่าทำให้น็อตแบบ หลุดอะไรออกมาได้หลาย
อ่าใช่
ใช่แบบปั่น
อย่างใช่ไหม
ใช่
ได้อ่ะ
ใช่
อืม
อืมส่วนฉัน
อืม จ้ะ
ฉันชอบฉันฉันพวกเธอชอบซีนเครียดแหละ
จ้ะ
กูขอชอบซีนไอ้นี่เลยแบบเฮฮาปาจิงโกะเลย
อ่า
คุณรู้เลยว่าซีนไหน
มึงว่าซีนไหน
ซีนเรียกลุง กูรู้เลย
โอ
กูรู้เลยซีนเรียกลุง
เค ตอนกดไอติม
เอ อ
ลุงครับลุงครับหมด
เนอะ ไม่ไม่ให้แล้วจ้า
แล้วฟิล์มดูโกรธจริง
อ่า
กูรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่ตัวของทนายนะนี่คือตัวของคนที่ชื่อฟิล์มนะอย่างเงี้ย
อ่า อ่าจริงจ้า
ดูโกรธจริงอย่าไปเรียกเขาลุงนะคะ
เดี๋ยวเรียกเขาลุง
แต่คุณลุงฟิล์มก็น่ารักนะ
นี่
ไม่ใช่คุณลุงชาญปะ
คุณลุงชาญ
กรุงชาน
คุณลุงชาญน่ารั
น่ารัก
ก
แต่เขาไม่ชอบเออเขาไม่ชอบเขาไม่พึงใจ
เขาไม่ชอ บ คุณลุงชาญเอ็นดูอ่ะแล้วเด็กก็คือแบบว่าทำไมหมดอ่ะต้องให้แบบว่าตินถึงขั้นแบบมา
เออ
เออใช่
กดไอติม
กดไอติ
ใช
ให้
มให้แล้วก่ดสวยด้วยนะ
อ่
เอ
ไอติมอ่ะ
า
อแล้วแม่ว่า อี พี สี่มันจะมีอะไรให้เราว้าวกันอีกไหม
เดี๋ยวปมมันต้องเผยขึ้นเรื่อยๆดีเดี๋ยวฉันเชื่อว่า
อืม
อี พี ต่อๆไปอ่ะจะจะรู้แบบว่าเบื้องลึกเบื้องหลังของของทนายชาญ
อืม ทนายชาญ
อืมอืม
มากขึ้นแล้วก็สืบคดีได้เพิ่มมากขึ้นอีกแน่นอนยายตุ๊กตาตุ๊กใจ
อืมอืม
ตอนเนี้ยฉันอยากรู้จุดจบว่าสรุปอะ
อืม
ใครค่ะ
ใครขับรถ
กลัวพ่อ
กลัวพอ ชีน็อต
ใช่ไหมกูก็
ใช่
กูว่าชีน็อต
คิดว่า
กลัวชีน็อต
ฉันว่าพ่อแล้วเหมือนโยนความผิดให้ลูกอะ
อืม ใช่เพราะพ่อเป็นนักการเมืองไง
อืม เพราะว่าชีพูดนะในเรื่องประมาณว่าเนี่ยเป็นเด็กอะอย่างน้อยก็ได้แค่แบบว่า
อืม
feel ลงอาญาไม่ได้ไปมีปัญหาอะไรหรอก
เออ เดี๋ยวยังไงกูก็ช่วยมึงอยู่แล้วอย่างเงี้ย
คือเขาคงประเมินแหละว่าถ้าเป็นลูกรับไปอะ
อืม
เออ
ความเสียหายจะไม่เท่าเขา
อืม
ใช่
ไงเพราะเขามีหน้ามีตาในสังคม
อืม อ่
ใช่แล้วก็กำ
ไง
า
ลังจะโหวตพรรคใดๆเออ
ตำหน่งตำแหน่งอะไรของเขาเขาก็ไม่พร้อมเสียไงให้ลูกมันรับๆไปอะไรอย่างเงี้
อืม
อืมอืม
ย
ไม่ถ้าแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะมีปมอีกอย่างว่าเด็กไปเห็นอะไรมา
อืม
ใช
นั่นน่ะ
ทำ
่
สิ
ไมถึงขั้นต้องฆ่าหรือว่ายาเสพติดวะ
ไม่รู้อ่ะหรือไปแอบอุ้มฆ่าใครหรือเปล่า
แต่ เออ
เออว่ะ
แล้วเด็กมันไปเห็นเหตุการณ์อะ
เออว่ะก็เลยฆ่า
เออ
โอ
เด็กปิดปาก
ก็
้ใช
อีกหรอกูว่า
จริง
่
เพราะว่าเพราะว่าทั้งเรื่องอะปูมาคือมันยังไม่มีเรื่องยาเสพติดเลย
ใช่อาจจะใช่
ใช
ไง
อ๋อก็จริง
ฉัน่ก็ฉันก็เลยคิดว่าอาจจะไม่ใช่ยาเสพติด
แต่อยากรู้ว่าทำอะไรผิดอ่ะก็น่ากลัวเอออาจจะอุ้มฆ่าเ
เออ เป็นดูเป็นไปได้
อาจ
พราะว่าเขาเป็นนักการเมืองไง
อาจจะอุ้มฆ่าคนที่ไม่เห็นด้วยหรือเปล่าที่เป็นหัวหัว
เออ
หัวของอีกฝั่ง
ผู้เขาเรียกผู้นำปะผู้นำที่ไม่เห็นด้วยกับตัวเองอะ
ผู้นำของอีกฝั่ง เอออาจจะใช่เพราะว่าเขาปูเรื่องแม่ยายฟิล์มโดนฆ่าไงแล้วแม่ยายฟิล์มก็เป็นแกน
เออ ใช่
อ่า
นำที่
อ่า
อืม
รณรงค์อะ
อ่าเป็นไป
อืม
กูว่าอาจอาจจะเป็นเนี่ยหรือถ้าแบบ
ได้ เป็นไปได้
ละครละครเลยนะ
มึงเอาอีกแล้วนะ
อืม
ละครละครเลยก็คือเป็นแก๊งเดียวกับที่ฆ่าแม่ยายฟิล์ม
เออเออ
เออจริงว่ะ
อืมโอ
ใช่ไหม
้
เออ
เพราะมันเกิดการขัดผลประโยชน์กันเกิดขึ้น
แล้วฉันอะสัมผัสได้ว่าเหมือนยายยายยายฟิล์มอะเขาดูเหมือนใช้ยายแจมในการแบบเอามาเป็นเครื่องมือในการแก้แค้นอะไรสักอย่างเหมือนกันอะ อาจจะแบบว่าพยายาม lead เออพยายาม
อืม รู้อยู่แล้ว
lead ไปหายายน็อตหรือเปล่าแบบใช้เคสเจแจมในการเล่นงานเพราะ
อื
อ่
ว่าเคสแม่ตัว
ม
า
เองมันอาจจะปิดไปแล้ว
อ่า
หรือแบบ มันสืบอะไรต่อไม่ได้แล้วแล้วพอมา
เออเออ
ตอน
เจอทางนี้ก็เลยใช้เลยเป็นใบเบิก
เออ
เออก็ไม่แน่
ทาง
ถ้าถ้าขอต่อเลยปะ
เออเออ
เลย
คือฉันจะคิดไว้ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นถ้าเกิดว่ามันเป็นช่วงที่แบบว่าเอ่อ ทนายชาญเนี่ยยังแบบ
อืม
เออ
ต่อสู้กับแม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ต่อสู้กับแม่
เอาต่อสู้กับแม่แล้วก็
ยืนเคียงข้างแม่
เออยืนเคียงข้างแม่หรือแบบ
เออ
เออ
เป็น feel แบบว่ากำลังแบบเป็นทนายน้องใหม่อะไรอย่างเงี้ย
เออรักความ
เออเออเออ
อาจ
ถูกต้องยุติธรรม
อ่ะอาจจะเป็นว่าแบบว่าพ่อของเอ่อน็อตอะอาจจะเป็นนักการเมืองมาก่อนและ
เป็นรุ่นพ่ออีก
อ๋อเป็นรุ่นพ่อ
อ่าเป็นรุ่นพ่อแล้วเหมือนน็อตแล้วเหมือนน็อตอะก็
แก้แค้น
อาจจะอยู่ด้วยปะ
ใช่
อ่า
อาจจะอยู่ด้วยแล้วก็อาจจะกำลังเอาลูกเข้าไปเข้าไปเป็นนักการเมืองอะไร
เฮ้ ย
เออเป็นไปได้เป็น
อย่างเงี้ย
พ่อนานนี่มันเลวชั่วโคตรเลยเหรอ
ไปได้
ไม่เพราะเพราะถ้าเกิดว่ามันถ้าเกิดว่าพล็อตเรื่องมันเป็นอย่างเงี้ยกูจะ
เออ
อืม
แบบอีเหี้ยเลยนะ
มันจะว้าวมันเหมือนมันจะ
ใช่
เออ
connect กันไปหมด
เออ
มันจะเหมือนแบบเวรกรรมวนกันอะ
ใช่ใช่ใช่ก็คือ
เออ
เออ
ตอนแม่ของ ทนายชาญเนี่ยคือเป็นพ่อรุ่นพ่อของน็อต
เออ
เออ
เพราะว่า อยากให้ลูกตัวเองไปเป็นนักการเมืองไง
อ่
เออ
อยากให้ลูกตัวเองชนะตั้งแต่สมัยแรก
า อ่
เป็นไปได้เป็
ไง เออ
า
นไปได้
ใช่ไหม
เป็นไปได้มันเป็นไปได้ค่ะ
โอ้โหไปเขียนหนังกันไหมมึง
นั่น
ไปเขียนนะ
ไม่แล้วประเด็นประเด็นคืออันนี้ อี พี สามแล้ว อีพีหน้า
เออ
อีพี
เออ
สี่ซึ่งมันครึ่งเรื่องแล้วมึง
จริงเพราะมีแปดตอน
ซึ่งเราพูดตอนจบแล้วนะ
ใช่ แต่เรา spoil ถึงตอนจบละ
feel แบบรู้อะทุกอย่างว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ที่เดาหมดเลยนะ
เออ เดาหมดเลย
เดาเดา
เดาหมด
เดาหมดเลย
ล้วน
เลย
เดาล้วน
ไม่แล้วอีกซีนนะที่อยากเห็นอะคือการสู้กันในศาล
เออ
อ่า
เพราะ
จริง
ใช่
ยังไม่ได้ขึ้นศาลกัน
ใช
ใช่ฉั
เลย
่
นอยากรู้เหมือนกันว่าทนายชาญเขาจะมีลูกไม้อะไรในการที่จะ
อ่า
กูว่า
น็อกฝ่ายตรง
จริงจริง
กูว่ามีกูว่ายังไงก็มีทนายชาญนะ
ข้าม อืม
อืม
ลูกเล่นเยอะจะ
ใช
จริง
ตายห่า
่
แล้วเขาเป็นคนเก็บอาการเก่งมาก
ใช
ใช่เขายิ้ม่ เขายิ้มอย่างเดียวเลย
เก็บอาการเก่งเก็บความรู้สึกเก่ง
โชว์เขี้ยวเล็กๆเนาะอ่ะก็สำสำหรับเอ่อ
อืม
Law of Attraction อีพี
attraction
สามก็จบกันไปแล้วแม้จะ
ค่ะ
react กันได้ไม่เต็มเรื่องแต่ก็เอาไฮไลท์มาให้ดู
จ้ะ แล้วเราก็พยายาม
อ่า
recap เนาะ
อ่
อ่าพยายาม
เรื่องที่เราไปดู
า
recap โอเอาเป็นว่าใครเห็นด้วยกับเราหรือว่าเฮ้ยพวกเธอเดาทางถูกอะไรเงี้ยคอมเมนต์บอกหน่อยแต่เฉลยกูด้วยว่าทำไมถึงรู้ว่าพวกกูเดาทางถูก
ดูมา
เออใช่สิพอพอพูดไปก็คือดาวๆทั้งหมด
อยากรู้เหมือนกัน
คือ
เลย
เอออยากรู้เหมือนกัน
แบบว่าหรือใครรู้ก็พยายามมาตบๆเราให้มันเข้า
ใช
เออ่
ทางเข้าที่เข้าทาง
ลองแอบ spoil เล็กๆไหมถ้าใครรู้เออลองแอบ spoil หน่อย
เออ แบบ พี่มาถูกทางแล้วค่ะ
เออ
เออแต่ไม่รู้นะถูกเรื่องไหนเพราะเดาเยอะมาก
เออไม่รู้เอ อใช
อ่ะเอาเป็นว่า
่
joy มากสำหรับ อี พี สามเนาะแล้วก็ใครที่อยากดูเรื่อง Law of Attraction กฎแห่งรักดึงดูดนี้ดูได้ที่ไหนคะพี่สาวฝ้าย
อ่ะ ค่ะ ดูสดได้ทางช่องวันสามสิบเอ็ดเลยนะคะ แล้วก็ถ้าจะไปดูย้อนหลังไปดูที่
อ่า
True ไอ ดี ค่ะ
เท่านั้นค่ะ
เท่านั้น only ทุกวันเสาร์สองทุ่มสิบห้า วันเดียวเท่านั้น
เออ เออเขาเขาฉายทีละวันเออ
อาทิตย์ละตอน
ทีละวัน
ก็ถูก
เขาเขาฉายวันหนึ่งเลยเหรอ
ก็ถูก
เขาเขาฉายวันหนึ่งเลยเหรอลูกสาว
ถูกต้องพี่สาวก็ คุยเองคุยเองคุยเองเท่าที
อ่าทุกวันเสาร์อย่าลืมไปดูกันที่ช่องวันสามสิบเอ็ดนะจ๊
เออ
อ่
จ้
ะ
าแล้วก็ถ้าใครดูแล้วอยากจะแบบมีความเห็นอะไรยังไงก็ลองมาเมาท์มอยพร้อมพวกเราเดี๋ยวก็จะลงคลิปอย่างเงี้ยเรื่อยๆ
า ใช่
ใช
แล้วเจอกันจ้ะพี่สาว
่ ชอบอยู่แล้วเรื่องเดาอ่ะเดา
เออ
เออ
เดาให้ผิด
เดาเก่ง
เดาให้ผิดก็ชอบ
แล้วแล้วก็แล้วคือบอกเราด้วยนะว่าที่เราเดาถูกอะคือตรงไหนวรรคไหนจังหวะไหน
บอกหน่อย บอกหน่อย
บางทีแบบ
เพราะเพราะเดาเยอะมากเดามั่วมาก
เพราะว่าถ้ามาพูดถ้ามาพูดแบบรวมๆเงี้ยพวกเราเหลิงเลยนะ
แล้วกูไปเรื่อยๆเลยนะ
ฉันเหลิงเลยฉันรู้สึกโอ๊ยเลือดละครไทยกูเนี่ยมันแรงกล้ามากนะกูผูกปมได้เรื่อยๆ
เออ
เอ
เลย
อ
ถ้าพูดอย่างนี้อีก อี พี หน้ากูจะเดานี่นะว่าทนายชาญจะข้าม multiverse แล้วนะ
เออ
ไป multiverse แล้วนะ
พี่มาถูกทางแล้วค่ะ
หมายถึงทางไปโรงพยาบาลนะคะพี่พี่มาถูกทางแล้วพบหมอหน่อยไหม
เออสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้พวกเราด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดในการติดตามสำหรับวันนี้ลาไปแล้วบ๊ายบาย
วันที่ฟ้าของเธอสดใส